9ก้หลอดนี้ผมเก็บมาจากอ่าเก็บนครับจากกิจกรรมต่างๆแล้วก็ในสปีดพาร์ทผมเก็บสะสมมาได e ้91หลอดอันนี้ใครอยากได้อ่าใครอยากใครที่มีกบในีนาะก็ลองสะสมดูแล้วก็จัดสเตเมตาทักตัวในอนาคตเนานะ คือมันขาดอีกแค่หเพรผมผมก็เลยจะทำเควสสปีดพาร์ทเอาสิเพรผมก็เลยใช้เป็นหนึ่งหมื่นหัปองเพื่อเพื่ออันนี้เลยจริงๆแล้วผมทำเควสเล่นแรงมันก็ได้ร้อยห้าิบละ Close to the sun. Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. It's over. โอเคผมนะก็วันหยุดก็มีเวลาว่างทำคลิปก็ทำออกมาเรื่อยๆเ,เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย